อันที่จริงแล้วนะครับ การสูบบุหรี่หรือว่าบุหรี่เนี่ยนะครับ มีผลต่อสุขภาพในช่องปากอย่างมากเลยนะครับ อย่างน้อยเนี่ยการที่เราเป็นคนสูบบุหรี่เนี่ยก็จะทำให้คราบของบุหรี่เนี่ยไปติดอยู่บนผิวฟันทำให้รู้สึกว่าฟันไม่สะอาดนะครับ เวลายิ้มเนี่ยก็จะสูญเสียความสวยงาม นอกจากนั้นการที่เราเป็นคนสูบบุหรี่เนี่ยก็จะมีกลิ่นปากหรือว่ากลิ่นบุหรี่เวลาที่เราพูดคุยหรือว่าพบปะกับคนอื่น ก็จะสูญเสียบุคลิกภาพที่ดีได้ครับ นอกจากนั้นหากเราสูบบุหรี่จัดเป็นเวลานานๆนะครับ ก็มีการวิจัยรายงานว่าการที่เราสูบบุหรี่เป็นเวลานานๆเนี่ยครับทำให้เกิดภาวะของโรคปริทันต์ได้ครับ ซึ่งก็จะเกิดผลเสียต่อสภาพของเหงือก แล้วก็กระดูกบ้อฟันล้อมรอบรากฟันได้ครับ นอกจากนั้นหากเราทำการผ่าตัดต่างๆภายในช่องปากไม่ว่าจะเป็นการผ่าตัดฟันคุด หรือว่าการผ่าตัดฝังรากฟันเทียมลงไปในกระดูกขากรรไกรแล้วเนี่ยนะครับ การที่เราเป็นคนสูบบุหรี่เนี่ยก็อาจจะมีส่วนในการที่จะทำให้การหายของแผลเนี่ยเป็นไปได้ช้า หรือว่ามีผลกระทบต่อการหายอย่างปกติของแผลได้ครับ